ราคารถไฟฟ้าลงเรื่อยๆนะครับ ค่ายดังนะครับ neta นะ ค่ายที่พี่ๆทุกท่านพูดถึงนะครับ ตอนนี้ dealer นะ ลดราคานะครับทำแพ็กเกจราคาลดเหลือ สามแสน กว่า จากที่เปิดตัว สี่แสน กว่าเกือบ สี่แสนห้าหมื่น ตอนนี้ neta วี ทู นะ ลดเหลือแค่ สามแสน กว่าจะไม่รู้เท่าไหร่ แต่อันนี้ไม่ได้ประกาศจากบริษัทแม่นะครับ เป็น dealer ทำการตลาดก็พอทราบได้เนาะ dealer คงอยากขายรถใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ คอมเมนต์อ่านมันมากเลยนะ ไม่ได้เป็นราคาเปิดตัวนะครับ เป็นราคาปิดตัว <laughs> ผมว่าอาจจะไม่ได้ปิดหรอกราคานี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและ wall box ชาร์จด้วยนะ ซึ่งผมว่าก็ถูกนะครับ แต่คนใช้รถไฟฟ้าต้องทำใจนะ ยี่ห้อนี้ก็มีอะไหล่นะครับ มือสองหรืออะไหล่ที่ไม่ใช่ของศูนย์เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่คุณรู้ไหมใครซื้อรถไฟฟ้านะครับ ผมว่าประกันสำคัญมาก ต้องซื้อรถประกันควรต้องมีชั้นหนึ่งเพราะแบตแพงมากนะ ผมเห็นนะ ราคาแบตทีนึงแล้วครึ่งราคารถเลยนะครับ ใครซื้อรถไฟฟ้าดังนั้นต้องทำประกันเลยแล้วอย่าให้ประกันขาดนะครับ ผมเห็นบางคนนะครับโพสต์เลยว่าซื้อรถแต่ไม่เอาประกันชั้นหนึ่งเอาเป็นประกันซ่อมอู่นอก เพราะประกันศูนย์แล้วไม่ได้ซ่อม <laughs> ผมว่ามันก็คนคิดก็คิดได้นะ แต่ผมว่าคนซื้อแล้วเนี่ยเจ็บใจนะครับ แต่ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ซื้อแล้วเนาะเพราะจริงๆคนซื้อไม่ผิดนะ รัฐบาลนะครับ หรือหน่วยงานรัฐเนี่ยควรจะต้องเข้ามาช่วยดูแลนะเรื่องพวกนี้นะพวกผมบอกว่าสงสารลูกค้าเนาะลูกค้าต้องมาซื้อในราคาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ใครประสบก็เอาใจช่วยด้วย ขอให้ได้ใช้รถดีๆนะครับ แล้วก็มีอู่ซ่อมรถนะครับ เพื่อ support พี่ๆทุกท่านนะครับ